โอนาทีป่าไม้ สายดงลึก ไม่ได้หนึ่งที่พอเรา ได้นำพา ลบหลีกปลีตัวตามที่คิด แต่ชีวิตเรานี้ไม่มีปัญหา มึงปาดกากูปาดหนึ่งพ้นสองโจลา ตำปาราตามลูปี ได้มีตั้งใจ ตั้งงานดีอันใดตอนนั้นมันไม่คิด อันเดียวใดตามกิเลสชีวิต พี่น้องต้องสุขใจ เออนี่ ผลเลย เออทำไมพี่ผัด พอเราอยู่อย่างนี้อยู่อย่างมีความสุขอยู่อย่างสบาย เพราะลูกพี่เราเนี่ยพยายามที่จะ ดูแลเรา แต่มีความจำเป็นถ้าลูกพี่สั่งทำอะไรต้องทำ เออมันก็ถูกต้องพี่ผัด ลูกพี่สั่งทำอะไรทำทางนั้นน่ะ ก็ใช่ แล้ววันนี้กูจะบอกมึงรู้ว่าลูกพี่สั่งให้พวกเราทำงานอีกแล้ว อ๋อมันลูกพี่สั่งงานอีกแล้วถูกต้อง หานอะไรลูกพี่หานฆ่าคนเออ อ๋อนี่เราจะต้องฆ่าคนอีกแล้วถูกต้อง ฆ่าใครที่ไหนล่ะครับ ฆ่าหลวงพ่อดีสมบัติที่บ้านภูหลวงโน้น จะได้มีกล่าวล่าลือหลวงพ่อดีสมบัติท่านคนดีดีหรือชั่วไม่เกี่ยว ความสำคัญเราคือเงิน เมื่อโดนกับคำว่าเงินคำนี้คำเดียวใครก็เป็นสุข และอันนี้เราปฏิบัติเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวนี้ จัดการด้วยคืนนี้ ถ้านั้นก็เดินทางก็เดินทางน้อยน้องชาย ตามพี่มา โอกาสนี้พี่น้องจะสองพัก ทราบใบนั้นเดินทางมาอย่างปรารถนา ป้ากายจะรองจะสองกองโจรา ปายายามตามมาไปฆ่าคน โอ้ละไปฆ่าคน การรอคอยลูกชาย เขายังไม่กลับ จำเป็นอยู่เองต้องเดินทางวันพรุ่งนี้ แต่มันแปลว่าคืนนี้หลวงภักดีนอนไม่หลับ เมื่อนอนไม่หลับแล้วจะมีอะไรสนทนานายพูนแล้วก็นางเชียบ พี่น้องติดตามนิยายของเราต่อ นอนไม่หลับกับลูก ปุณณาเปิดหน้าตา นอนไม่หลับกับลูกเปิดหน้าตา จันกระจ่างกลางทะเลพระเวหน วันพรุ่งนี้ต้องตาหน้าหรือป่าตนอสองคน พยายามปุณณาตามลูกชาย สี่เดือนกว่าพอรอตาอยู่นานนัก เพื่อก็ยังมีกลับมาพอกันน่าใจไอ้ เออนี่พูนเอ้ย นอนไม่หลับเลยคืนนี้ครับธรรมดาคิดถึงลูกมันเป็นนั่นเลยครับ อันนี้พอกับลูก แม่จะเป็นลูกบุญธรรมลูกหยีลูกหยอกลูกไรมันก็ลูกเออใช่ครับ แต่เต้นตามเลยก็มาลูกคิดถึงพ่อแม่ปั้นพ่อแม่คิดถึงลูกนี่มีไหม ไม่มีนะบุญไม่มีครับ เรารักลูกนี่ไม่รวยเลย ยุงไม่ไตเลยไม่ให้ต้ม แม่เอ้ยแต่มันมีความทุกข์คืนใน มีงานมีการทำก็เจจุน รัววงที่ไม่ล่ามาเล่นแต่เราเราไปกันเลยแม่เอ้ยใจมันกุ้งลิง ก็มีความทุกข์กับ นางตึกตักตึกตักว่าแม่ที่ลูกเราไปเที่ยวบ้านคืนนี้ มันนี่ตีกันละไม่เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นมั่งแต่นึกกันนะ ประยุกนี้ถ้าไม่นี้บ้านเมืองนี้ว่าใจคนถ้าไม่นี่มัน มันไม่เหมือนแต่เด็ก หนึ่งก้าก้ากันหนึ่งตุปิตีเตียวตีเตียวเตงกันไม่รวยเลย การนี้ถ้าลูกไปเล่ไม่ล่าป่านนั้นเลยไม่กลับมาที่เลยผมแม่มย่างนังตีดื้อ กล่าวในรุ่นกล่าวในรุ่นกล่าวไม่ติดหน้าลงกล่าวหลัง อ่า การนี้นางเล่รถเร่มันก้าวมามั่ง ถ้ารถก้าวมาตึง ปลื้มเด่นก็เรามั่งเออ ไม่นำบาเวอร์ กำลังติก้องใจลูก ไอ้เจ้ารถก้าวมาตรการลงไปลักลาเรื่องเบ้า เห็นก็เรามั่งเออ ใจรับแล้วว่าหมามันตีนาบาเออหน้าเวทีไม่ล่าเดี๋ยวว่าตายกันกลักกลักกันนี้นั่นเลยเหมือนอังเราอยู่ในพุงเลย แต่มันร้อนใจกับ มันถูก แต่ว่าโลกมันไม่ได้กำลังตึง พอแม่อยู่บ้านไม่บ้าลูกนุ่งไปดิ้นไปรำหรืออยู่มันจะมันก้าวใจกับ ก็เราต้องตามแล้ววันพรุ่งนี้กับต่อเช้าเดินทางตามไปเลย เออเนี่ยพูน การที่เดินทางจากแฝงมาจากบ้านภูหลวงไปแฝงเมืองเชียงใหม่เนี่ย มึงคิดดูที่พูนว่าถ้าไปทางไหนที่ดีที่สุด ก็ไปทางลัด ไปทางลัดครับแต่ต้องเดินเท้า อ๋อนายภูนี่ถนัดเดินเท้าดีที่สุดกับปลอดภัย ยุคนี้ถ้าไม่นี่พี่พูนเนอะแต่เดินเท้าเลยมันสมัยแล้วต้นมันเส้นนุ่มจีนก็เก้สดเปีย ใช่อะ มันสะดวกเลยสะดวกเลยมันสบายไหมกูตามมึงเลยดิ ไอ้สะดวกเลยไม่สบายกันลุยแต่ไม่สบายแต่เออ มันสบายแต่ไม่สะดวก กันลุย เมื่ออย่าลืมมายุคไม่จะไม่ไม่ยุคเทคโนโลยีรุ่งชุดบ้านเมืองปัจจุบันนี่ มันได้ชิบไม่กันหมดแล้ว เมื่ออย่านึกว่าสะดวกเลยสบายนะ นั่นมันไปตรงไหน เนี่ยพอทุกได้โยบหรืออยู่วันนี้เพราะอะไรเพราะรักความสะดวก อะไรเนี่ยผมไม่ได้เล่คนในอยู่ไอ้ได้ก็สะดวกไหม นายโยเมียคนมันจัดมันเทวดาเมีย ใจปักทำได้เด็ก ก็อะไรก็ไขว่คว้าอะไรไขว่คว้าเราแต่เด็กตื่นไหมกับ <coughs> หุ้งข้าวกินตักหม้อต้องกิ่งไม้มาทำกืน แต่ต้องโกงโกงเผาอะไรมันได้ อันเราว่าว่าได้เป็นจานมาแล้วต้องหนวดต้องตากต้องสมต้องติ้มคนในโยไหม สะดวกหมด จอกจานใส่หม้อเกรงปิดคดแคลก ไปซื้อแกง ไปซื้อแกงแล้วมาตึงเบือเล่ห้าเย็ดแม่มเบือไม่ใจใจน้ำที่ กำลังที่มันเบลือนี่แหละ มันสะดวกแต่มันไม่สบายอยู่ที่ ไอ้ความไม่สบายนี้เนี่ย คนสมัยก่อนเห็นไหมเราก็ไม่ได้โรคจริงแต่คนสบาย แต่ไม่อาหารการกินนี่ ก็จ้านสมมือล้วนแล้วแต่โปรตีน ล้วนแล้วแต่ยอดอาหารอยู่บนนั้นทั้งปีอยู่ในนั้นปี ถึงเดี๋ยวนี้คนมันสะดวก ได้กินแกนจ้าน กินแกนจ้านเรือแกนจ้านเรือมันกัดมันแล้วอย่างเลือดแต่แต่แกนจ้านละ ไอ้โรโรคนเจ็บคนเก็ต ขาดวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ขาดโปรตีนขาดโคตีนไม่ขาดแกนเตรียมเก็ตเตอกูหรืออยู่นะ คนที่เรียกว่าเก็ตมัน กินจ้านได้มีคุณภาพเดี๋ยวก็ทำกินเอง คนแต่เด็กกันก็ไม่สะดวกแต่คนสบาย คนยิ่งแต่เด็กช่วยช่วยช่วยคนแก่เลยก็ยังห้ามคนแต่เด็กเพราะอะไรเพราะเขาบริหารร่างกาย แต่คนชายเหมือนเดี๋ยวนี้ไหมทำหน้าบนว่าขาดทุน มันขาดทุนไม่ได้ผู้นั้นเนี่ยกับเรารักสะดวกไม่ได้กำลังตึงสบาย ก็ครับคนไม่บอกว่าเจ้าหน้าเดี๋ยวนี้ขาดทุน ใช่แต่เจ้าหน้าได้ขาดทุนเพราะเจ้าหน้าไม่ทำนา อ๋อ ทำไมที่เจ้านาไม่ทำนาให้เพื่อนมาตั้งมาเพื่อนเขากำไรเลยหรือไม่อะ อย่างนั้นเจ้าบิงเจ้าบิงจ้างรถไถอะ จ้างรถไถหาจ้างเขาดำมาจ้างเขาเก็บอะคำชาติให้เพื่อนตั้งมาเพื่อนเอาเลย ถ้าเราทำเองเราได้กำไรเพื่อนตั้งเพื่อนเอากำไรเลย มามาบนว่าทำนาไม่มีกำไรเบื่อไม่ทำให้เพื่อนตั้งมาเพื่อนเอาเลย คนไทยก็ทำนา ก็ได้กำไรก็ใกล้ก้าวได้กำไรเพราะอะไรเพราะเขาไถนา กับวัวและการไถนาวัวในตามหลักษาชีวิตได้ที่เราบริหารไปในตัวอันนี้คือ มันสบายแต่ว่าไม่สะดวก การไถนากับวัวแต่ละเจ้าเราเกลีกี่เต้ยเลยล่ะไปถึงน้อย เดินออกคลั่นร่างกายจึงดีไม่เจ็บไม่ปวดเพราะอะไรอ่า ปอกใต้นาใช้รัวเจ้าว่าเย็นไปช่วงใจหน้าควันตึกยุ่นตึงควันตึกยุ่นตึง มันบริหารถูกชวนคนไม่เจ็บไม่ไข้แต่เด็ก ตึงคนยิ่งก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้ไม่ทำได้คนแต่เด็กก็นวดก้าวก็บริหารไปกี่ชวนล่ะ หานวดแล้วกวัด กวัดแต่ต้อยต้อยแต่จมจมติ้มที่ก้ามกรอกที่มือดีทั้งหมดเลย คนก็จึงไม่อ้วนไม่ปล่องปล่อง ก็ไม่มีไขมัน คนในเยอะไม่รัวเยี่ยมเต่าเต่าจางมาแล้วเพราะไม่ทำเลย มานึกปนาน ถ้าทำไรก็มันได้ละลายไขมันไปมั่งนี่ไม่นั่นพอรักสะดวกแต่มันจะไม่สบายทีหลัง เห็นไหมนี่ผมไม่ตั้งผมโยปนนี้ นี่ทำไมตัดยางไม่ใช่ได้เด็กเก้า นายพูนครับอ๋อ กินร่องเบื่อตรงตัดยางร่องคนนายพูนนี่มีสวนยางด้วยไม่ไม่ใช่ยางติดร่วงยางติดมัดตุ้งแข็งกัน คือเดี๋ยวนี้ต้องได้แข่งตุ้งเมียไม่ทำเด็กแล้วก็ ถึงไม่แกแกไม่ออกแล้วเล็บจำยังแกต้องตัดยางเตะตุ้งยางอะไร แต่แล้ว อันเล็กจะไม่นี่นะ ต้นเลยเดินเลยทริปเดินวันเย็นเย็นเดินได้ยินเขาติ้มเกลืองจะเลยโกรธตึงตาย เนี่ยประรักความมันรู้จึงไม่สบายเมื่อว่าเก้รถมันนุกเกิด ถ้านุกแต่มันเร็วแต่ความเร็วว่าในป่าคนไทยไม่รู้เลยกัน เราเดินกับเตาไปนี่คือขึ้นนอนหมากมาเลยไปดูตัว ดูรั่วแม่ตีนเล่นระยะน้ำแดงกวดเดียวให้อ่า ปกติเรียบร้อยดี แต่เต้าบาเรกับรถล่ะตาย ถึงบนต้นมันจะรู้กันเดี๋ยวนี้ความไม่เข้าใจกันพี่เลยบนต้นนั่น ความความไม่เข้าใจปืนละพี่ปุ่นคนโยบนต้นไม่เข้าใจโบขับรถในด่าแม่วันวันนี้ถ้าเก็บได้รถได้ไม่รู้ขี่รถ ทิพหล่อด่าโบกบากบาด่าโบรถเครื่องรถก็ด่าโบกบาอ่า รถเครื่องนี่พอรถกระบะแซงมาเลยแต่ว้าวเก็บแม่มแซงกูนะให้เราขับรถไงอ่าทำไปอย่างนึง ขับรถขับกระบะพอรถเครื่องแซงซ้ายว้าไอ้เปรตนั่นแซงซ้ายซ้ายมาเลยเลยมังกูชนตาย กี่ดีก้าไปยาบาดอยู่ตั้งแต่ปีบนนุ่น ก็มันเล่งดีล่ะห้าไม้ก็ไม่ใครยิ้มกันว่าได้แล้วเดี๋ยวนี้ คนเห็นแก่ตัวอ่าอันก้อนหนึ่ง แล้วต่อไปคนปันเราตลอดชนตายเอาไรดีเลย เออแต่ก็เอาแต่โบชนนั่นไงมันเสียตายโอ่งเลยหรือตา มันเสียตายมันเสียดายกันชอบจ้ำปันแต่เอาไว้หมากหวานก็ไปเป็นความกับประกันคือประกันพี่น้องลูก ประกันไหนอันไหนจอมจ้อจอมกุ้งมึงจำไว้จ้ะ ประกันตุกประกันกุ้งพีนแล้ว ก็กูรถประกันจีจันนึ่งเหยียดแม่มประตูชนอยู่แก่ปีเท่าใด บัวมันลอกมันโจมันโกงมันโกงมันปริ้นอยู่ตั้งปีอ่า เราเป็นความประกันหนามันตายแต่นั้นแต่นายส่วนตัวมันก็มีมันมีตั้งไหมอ่า ก็ กฎหมายบ้านเมืองอ่ะเจ้าหน้าที่บ้านเมืองอ่ะเจ้าหน้าที่เห็นเคยมึงตำรวจนั่นเลยหากกูตามมึงที่ตำรวจกับคนชนคนรวมมันก้าวประนะ ตำรวจกับเดี๋ยวนี้เขาปาดุงเงินเขาไม่ได้ปาดุงธรรมเออมันก้าวประคนรวยนู่นเลยเออ นาใต้โอ่งบ้านเมืองเดี๋ยวนี้ไม่ใช่มันแต่เด็ก รู้ด้วยกันนะอ่า คนรวยกว่าป้าจนคนกลางวันนาลาดไม่เสียบาทเดียว แม่กูนำลายอยู่ใส่ตานุ่งก็เสียแก่บืด แต่มันแตกต่างกันเพราะคนจน คนรวยทำไรทำได้ตั้งปีมึงเลย อันนั้นคือการแตกต่างกัน เมื่อไรทำไปเลยนะในร่างมันก็เลยทิพร่างมันพบคนรวยที่ร่างละคนไหมห้าไม้กับร่างก็สร้างไว้ข้างคนจน ตาอันเกณฑ์ก็ให้เป็นของคนจน เออโลกเจตีในก็ติดทหารเกณฑ์โลกรัฐมนตรีในก็ติดทหารเกณฑ์ห้ามีไหม หันการเอาเปรียบคนสังคมปัจจุบันไอ้ที่เราเดินป่าเราไปเที่ยวได้บายบายใจเสียมั้ง เลยแต่แจ้งที่อยู่บ้านเราไม่รวยเลย เบื่อความเจริญเล่ในป่าไปกับ เออคนดีเหมือนกันนายพูนกับเดินป่ามันสบายใจเลยมั้งได้เล่นกจกเจี๊ยบเล่น้ำยังมีไม้นกในป่าปลาในน้ำอยู่คนจะไม่คนไปในป่าเจ้ามานั่งเลยจะไม่เราอยู่ป่าเราเข้าคอมอ๋อ อ๋อบายกับเจ้าอีเหล่เลย ก้าวไปในป่าจะเห็นนกหน้าหน้าชนิดคมเล่ในน้ำจะเห็นปลาแวกว่ายฮันนายโยมันทำเป็นตั้มเป็ดเลยแล้วที่เราอยู่แต่ ทำเป็นที่ท่องเที่ยวเลยแล้ว สบายครับอ่า แล้วตมบอกข้ามไปตาตั้มตาตีแล้วลูกกี้ปั่นร้ายไม่ตมตั้งปี ไม่รู้ใจดิตำรวจไปตะลุงไม่ไปขนเราดิ ก่อนกันให้ตายที่ขนชวนตรงนั้นเออจังเจี้ย เออ แต่กูเจ๊งให้ป่าไม้จับป่าไม้ถ้าไม่จับบุคคลตมกูจับบุป่าไม้ เออ มากนี่กับไปเล่ว่าธรรมชาติยังลงเรืออยู่สักเท่าใด ไม้ในป่ามีจะกี่ตอนและมีจะกี่ตอเราไปเช็คเลยระหว่างตอไม้กับต้นไม้ไอ้นี่หมายว่า ถ้าตอไม้หมายว่าต้นไม้ตื้อว่าบ้านเมืองนี้อุบัติแล้ว เออก็เราพักผ่อนก่อนนะพูนกลับไปนอนรับตามใบกับต่อเช้าเดินทางกันแล้วเออเราพักผ่อนก่อนแล้ว คราวนี้ นึกได้ขึ้นมั่งไงจ๊ะ ไอ้ไม่โดนขายได้เท่าไหร่แถวได้เราบัตตี้เกินหน่อยแล้วป้า อายุคราบรีไม่ขึ้นเลย แถวได้ตัวได้ตาโตได้ตาโตใส่ใส่ตัวได้ ถ้าเปรตเนี่ยโดโดได้ว่าธุรกิจเปลือน แต่ตัวได้ตาโตได้ตาโตแล้วมึงก็บุยเล่ตากูอ่ะ อันกูไปแล้วมันตัวเจ้าเออ เล่นนกกูคัน นกกรงว่าจุกกูจ้องตัว หายใจไม่ ถอยอดไหม ถ้ากูรับมาถึงนกกูตายเดี๋ยวมึงเงินเจ็ดแม่กูเลิกเลย ถ้าที่ราคาเป็นเรือไปพูดนกต้นตายเลยเลิกจ้านแหละโตว่าเรือกูตื้อว่านกกูจ้องตัวมึงเลี้ยงไม่รอด การเลี้ยงนกกรงว่าจุกจ้องตัวไม่รอดแล้วมึงเลี้ยงพัวหรือเออ เออ นอนนุ่นตักดิสิ แม่เอ้ยนุ่นตักแต่ดู เสียบัวอย่าไปนอนนุ่นตักอีเปรต เหมือนนอนนุ่นดูวัว นอนนุ่นตักไอ้ดองเพลงมั้งไงตาอ่ะ ใจรุนมันเลยรุนเรารุนจวดปลาเบย ควายพระนอบเวทลง ไอ้ไรเหรอคนที่เล็กจะนอนนุ่นตักเมียเลยครับปลาเบยแล้ว ควายพระนอบเวทเกตก็จัดโสมนัสในอารมณ์มือเจ้าพระกุณีเอ้ย โอ้แล้วก็สุขสมหวัง ร้องเพลง ขึ้นบาลีที่รวันเนื้อบัลลังก์พระนองนางเนบกลางดู ไม่ห่างกัน เหี้ยเหี้ยใจไร ปืนอะปืนเลยค่ะปืนไร แต่ว่าปืนไรคนหน้าปืนเล็กนี่ ตั้งตรงห้องคุณล่วงเลยเออไปเล่ที่กายแล้วมันเกินกาโอ้ยไป เจี๊ยบ น้องเจี๊ยบ น้องอย่าไปอย่าติดหม้อนี่โลกปลานี่มึงอย่าไปตัวเปล่านี่จตุคามนี่ แล้วมันไปตัวเปล่าไปเลยไอ้ไรรู้เลย มันค้ากันเลยไม่เหลือ ตอนนั้นสงสารผู้จะได้กล้าก็ได้ กลับมาตู้กาตายน่าเสียดายนักนะ นางเจี๊ยบก้าวไกลมีปุจจากอดกายากันละร้อง ไฟตีตานตองตา พี่พูนเออคนฆ่าคุณล่วงจะแล้ว พี่พูนกาคุณล่วงโตกา คุณล่วงต้องยิงมาพี่เออ นะเป็นนะผม